สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวดำครับพี่น้อง
<laughs> สวัสดีค่ะ
นะครับ
พี่น้องเมื่อนี้กะสิเฮ็ดของหวานค่ะก็เลยพาพี่น้องมาพาบักพร้าวสดๆกันค่ะบักพร้าวสดๆมาปูขึ้นให้ นี่กับพะเขาเนาะ เดี๋ยวค่อยสีกันนี้ออก
น้ำ กินน้ำมันแก้วกินน้ำ
อ่อนๆอยู่ดิเนี่ยเธอกันเป็นยังไงแปลว่าเป็นหนังหมูดีอยู่เนี่ยค่ะ หนึ่งหน่วยเนาะพางสิไปก่อนเดี๋ยวเขาก็ไปสอบ จากสี่หน่วยป่ะเถอะ สามสี่หน่วยเนาะ
อืม
สามสี่หน่วยก่อน
ตัวยายถือต่อไหมน้ำนะ
มะพร้าวพันธุ์บ้านไหนหูดำเนี่ยนวลดี นวลหลาย
นั่นคุ้งอ่ะ
นวลหนา
ห้อนกระรอกปะ
เห็ดของหวานแซ่บๆกันมันเมื่อนี่เซ็ของอันนี้ข้าวโพดด้วยนี่ค่ะ
เดี๋ยวปอกเผาให้พี่น้อง
ปอกมะพร้าวกันค่ะ
ครับพี่น้อง
มาพี่น้องปอกข้าวโพดอีกกันนะค่ะ
10
ต้องเอาข้าวโพดไปหนึ่งก้อนปอกข้าวโพดสดๆเฮ็ดของหวานค่ะ
โอ้หน่วยงามอยู่ดิ
110นะน้ำ110
ข้าวโพดก็อืดอยู่ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นสวนเพิ่นยังไม่ได้เก็บค่ะ
งามอยู่ครับ
เลือกเอาฝักงามๆเก๋ๆ
เก้า
เห็
50เป็น90ละ
นบ่ค่ะ
โอ้หวานหนูเลย
ไปอีกสาว
หวานเด้อค่ะเพราะว่าหัวตะเด็ดมา
หวานหนูเช่นเลย
น้องเอามาให้ คนหวาน
นู งามอยู่โอ้เลือกเป็นอยู่
หวานหมู
110
หวานหมู
110พอดี110ละ เนี่ย
งาม
งามอยู่ค่ะใส่ข้าวโพดหลายๆเลย
ไม่
ข้าวโพดมื้อนี้จะเฮ็ดไอ
อะไรบ้าง
สาคูข้าวโพดใบเตยเด้อค่ะ สาคูข้าวโพดใบเตยมะพร้าวอ่อนเนาะเธอเนาะ
แมน
จะแซ่บหวานๆค่ะ
อย่าปอกข้าวโพดนะครับ
ปอกข้าวโพดกันนะค่ะ
นะไปต้มครับพี่น้อง
มีแต่ฝักงามๆพี่น้องคนน่ะ เดี๋ยวเอาไปต้มเนาะค่ะเนี่ยค่ะเลือกเอาฝักอ่อนๆแซ่บๆเนี่ยไปต้มอันพวกนี้ก็ไปค้นกินน้ำค่ะ เราก็มาเลือกเอาใยออกก็ได้ดอกเนาะเธอเนาะ
แม่นเลย
ต้มเลยค่ะข้าวโพดอ่อนๆสดๆจากสวนหวานๆค่ะอีกส่วนหนึ่งก็ไปให้หนู <laughs> ก็จะได้ปอกไว้นะเธอเนาะอีกส่วนหนึ่งก็ไปให้หนูนี่ของหวานกินข้าวแซ่บๆ ต้มเลยเนาะเธอเนาะ
แม่นไปครับพี่น้อง
ซุปมันนี่ค่อยเอาไปให้หนูเธอซะเนี่ย ไปต้มข้าวโพดกันนะค่ะ
นี่ ต่อ
ต้มสุกแล้วพี่น้องนี่ค่ะมะพร้าวก็ให้แม่ซอยให้น้ำเด้อค่ะมะพร้าวหาใส่ซี่หรือหาเธอ
สี่
ซี่เนาะมะพร้าวซี่หน่วยค่ะ ใส่มะพร้าวหลายๆเลยมื้อเนี่ยข้าวโพดเพิ่นกับปาดทั้งสี่แหละเนาะเธอเนาะ เห็นบ่
แม่นเถอะ
<laughs> แม่นบ่ติ
เองเออเองครับ
เองค่ะข้าวโพดกับหวานๆหอมๆ สดๆจากต้นเลยเนี่ยค่ะ เฮ็ดแนวนี้ล่ะคนมักกินดีอยู่ค่ะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะของหวานกับมีสาคูแน่ทับทิมกรอบกะแล้วก็บัวลอยแน่น่ะค่ะ ส่วนหลายแต่ว่าจะเสริมเฮ็ดเองจะเสริมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะแซ่บมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ใส่เป็นสาคูเขียวใบเตยเด้อค่ะใส่ข้าวโพดใส่บักพร้าวหลายๆแน่นๆเลยถุงละ10 บาท อันนี้หนูเธอก็กินนี่เนี่ยแม่นบ่
บ่นี่บ่ได้กิน
กินบ่แก่น
บ่
มันบ่กินบ่
มันบ่ได้แหนเลยเด้เพิ่นเบิดเลยเด้แนวหวานเพิ่น ลุงนม
เดี๋ยวก็ค่อยมาเอาใยออกอีกค่ะ ปล่อยข้าวโพด ปล่อยข้าวโพด
เสียบอยู่ข้าวโพดละลาย
อ่อนนี่ งามนี่เนาะ ซ้อนข้าวโพดงาม
นี่
ซ้อนข้าวโพดหวาน ใส่ข้าวโพดหลายๆนะมัน นี่อ่อนนี่นะ แต่ว่าข้าวโพดอ่อนดีเนาะเธอเนาะ
แม่น
ข้าวโพดถึงใส่ข้าอ่อนดีแล้วก็นุ่มแซ่บ เพราะมันเป็นข้าวโพดไหม โพดไหมต้มนิดหนึ่งหวาน จ่วยๆ เดี๋ยวซอยข้าวโพดไปก่อนเด้อค่ะแล้วก็เดี๋ยวพาไปตั้งหม้อเลยเนาะบัดนี้เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ตั้งกับไอ้ซอยข้าวโพดไปละเขาก็ไปตั้งหม้อเลยค่ะไปค่ะ
ไม่ตั้ง หมอครับ
นี่พี่น้องตั้งน้ำเดือดๆเลยเนาะค่ะเขาก็ใบเตยลงไปค่ะ ใบเตยใส่เกลือหน่อยนึงเนาะเธอเนาะ
อืม
เกลือหน่อยนึงค่ะ นี่รสแต่แบบว่านั่นเด้อบัดนี้ค่ะ หม้อเขาเดือดเต็มที่เนาะเธอเนาะเขาก็สิใส่สาคูมื้อนี้ใส่สาคูเป็นสาคูเม็ดเขียวแล้วค่ะ
อืม
ให้มันเข้ากับใบเตยค่ะต้มใบเตยมันหอมก่อนค่ะ
นี่พี่น้อง
ใบเตยออกกันนะค่ะบัดนี้ หอมนี่ มาค่ะเดือดเต็มที่แล้วบัดนี้เขาก็นี่ลงเลยสาคูสีเขียวมื้อนี้ มันจะไปเฮ็ดแข็งลายเนาะแต่ยามเย็นมาแล้วมันแข็งแข็งพี่น้องเอาไปแจกเพื่อน แข็ง อัวรั่วค่ะโอ้สีงามไปมือนี่สีเขียวค่ะ คนไปเนาะค่ะคุณนะพี่น้อง
ตัดข้าวโพดอีกเยอะ
ดู คุณน่ะ
อืม น้ำ
งามงามคนไปเรื่อยๆ
นี่
คนไปเรื่อยๆนะค่ะใกล้สิได้แล้วล่ะเนาะเธอเนาะคุณน่ะ
นี่ครับ แตกตาเขียดแล้ว
ตาเขียดจักหน่อยนึงแล้วกัน จักหน่อยเขาก็ค่อยใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะนี่ใกล้สิได้ละ จักหน่อยนี่ขุ่นดีเนี่ยค่ะเหนียวโพดยังย่านน้ำหน่อยอยู่ค่ะ แข็งไรเพิ่นก็บ่มักมันบ่มีน้ำเนาะเวลาเย็นมาน่ะพี่น้องมันแข็งแล้วมันแข็งค่ะเขาก็ต้องใส่กะปริมาณให้มันถูกต้องแล้วเนี่ย ถือพอดีแล้วเนี่ย
ใช่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เนาะ น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลกับปริมาณหลายเด้อค่ะ เราจะใส่น้ำตาลนี่4 โลก่อนเนาะเถอะเนาะ 4 โลก่อน ขั้นตอนต่อไปนี้ก็ต้องค้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อบ่ให้มันติดหม้อ
เสียบเนี่ย
สีงามบ่มือนี่พี่น้องพูดนะ ปล่อยเพิ่นถีบตัวสักพักประมาณนี้ค่ะเหนียวจนตักบ่ขึ้น ตอนแรกเขาตะกี้เขาเลยย่านแล้วไอ้ย่านสาคูนี่แล้ว พอเพิ่นเริ่มเย็นมาบัดเนี่ยค่ะ เริ่มเย็นมาแม่นอันเอียงก่อน
หอมตาล
ข้าวโพดมาใส่เลยบัดเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็แม่นสุกเรียบร้อยหอม
นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว
ๆร้อยแล้วเนาะค่ะก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ข้าวโพดก็หลายๆมื้อ
สีเหลืองตัดกัน
สีงามเหลือเขาเหลืออันบักพร้าวค่อยโรยที่หลังเด้อค่ะ นี่พี่น้องขั้นตอนนี้ก็ไม่สุกเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนกะทิได้อบัดเนี่ยค่ะคั่วกะทิหน่อยนึงกันค่ะ
นี่
คั่วกะทิกันนะค่ะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงคือกัน คั่วกะทิให้สุกเนาะ แต่ก่อนเนี่ยเราบ่รู้วิธีเราก็บ่ได้คั่วบัดนี้ค่ะต้องคั่วกะทิดีๆ นี่สิล่ะค่ะพี่น้องค้นไปเรื่อยๆแล้วค่ะสุกแล้วก็แม่นเอาเลยบัดเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะของหวานเฮาถ้าไปโรยมะพร้าวใส่แล้วก็ไปตักเลยเนาะค่ะ
นี่
พี่น้อง ข้าวโพดใส่เนาะค่ะตั้งศาสตร์ยังไม่ได้ <laughs> เพิ่นยังห่อนอยู่ค่ะเอ้ยข้าวโพดซะมะพร้าวค่ะพุ่นนะ มื้อนี้มา ปัวมาให้หลายเขาก็ใส่หลายเลยแซ่บๆค่ะมื้อนี้ สาคูใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะมื้อนี้ใส่ข้าวโพดพร้อม จะแซ่บวะค่ะจากน้อยเด้อค่ะเนี่ยเพิ่นเย็นเนี่ยรับรองว่าเหนียวแล้วเสริมแห้งอันเพิ่นแห้งอันนั้นบอกอยู่ว่า บางมือมันเหนียวโพดนะเธอเนาะเขาก็ต้องปล่อยเพิ่นเซ็ตโตกันค่ะบึดนึง เบิ่งบักพร้าวมื้อนี้ดู ก็ต้องถามหาเลยเนาะบัดนี้เนาะเธอเนาะมื้อนี้เนาะ นะพี่น้องจะแซ่บบ่ค่ะกะทิก็เรียบร้อยละถ้วยมาเด้อค่ะ กูมีตอนไงพร้อม
มาครับพี่น้องมาตักครับวันนี้
เรียบร้อยค่ะพี่น้องตักกันมื้อนี้จะพาไปตะเวนค่ะค่ะสำหรับคลิปของหวานนี่นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
ขอบพระคุณใน พี่ณัฐการนะคะเพอร์ลี่เนาะค่ะทางอังกฤษเนาะค่ะเพิ่นเหมา100ถุงค่ะตัวนี้ก็ให้สะเสริมเป็นสะพานบุญได้ไปแจกให้พี่น้องให้บ้านเฮาเนาะค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะของมื้อนี้
พี่ก็เถอะ
พี่ณัฐการเพอร์ลี่เนาะค่ะ
ครับ
อังกฤษเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
โอ้สีงามนี่ครับมื้อนี้ ครับ
งาม สีงามละกันนั่นเดี๋ยวล้อมันเย็นแห้งจะแขนอุ่นตุ่นงามดิ ตอนนี้มันห่อนอยู่ค่ะ มัดเลยไปเนี่ย100ถุงพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ
แม่อวยพรหน่อยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าไปแจกพี่น้องบ้านเขาเพิ่นก็อวยพรให้อีกค่ะ
เฮ็ดบุญมันก็ได้บุญนะ เฮ็ดบุญมันก็ได้บุญ
นี่บุญน้ำเนาะเขาก็ได้เขาก็พอยได้ไอ้นั่นนะได้เป็นสะพานบุญน้ำให้พี่เพิ่นพอยได้เฮ็ดไปอีกค่ะ
จ้า
จังหวัดตะละเฮือนนี่ล่ะนี่พี่น้อง อยากพาพี่น้องไปตะเวนนี่ค่ะมื้อนี้ก็ไอ้ป๊อปไปหยังเลยนะ เพราะว่ามันว่าตะเวนทุกมื้ออยู่เนาะแม่เนาะว่าสิฮอดก็ค่ำอีกคือเก่าน่ะ
จ้า
ดูเนี่ยตะนี่กับตะเศร้าปุ่นนะพี่น้องมาจังไหนค่ะเฮ็ดตะเศร้าน่ะกินข้าวแล้วแล้วก็เริ่มสตาร์ทมื้อนั่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ยังซ้ำนี่นะเอา ยังซ้ำนี่ขนาดตะเศร้าโอ้มื้อนี้หอมใบเตยนี่ค่ะ หอมใบเตยหวานอร่อยบักพร้าวก็จัดเต็มเลยมื้อเนี่ยป้าปูสนับสนุนบักพร้าวเด้อค่ะมื้อนี้ เอามาให้แสงหนึ่งใส่เข้าไป4หน่วยเนาะเธอเนาะ
ทีนี้
4หน่วยก็ได้หลายเติบค่ะ4หน่วย
ใส่มะพร้าวหลายหลาย
ได้บักพร้าวหลายๆก็แซ่บได้พี่แม่เพิ่นยังมากแต่บักพร้าว ห้ามหาแต่บักพร้าว
ใส่หลายอยู่จ้ามันพร้าวหลาย
พร้าวหลาย ผู้ใดมาบักพร้าวนี่มื้อนี้ถูกใจละค่ะ
เปียกสะคู
เปลือกสักคู ที่เป็น
เปียกสะคูก็ยังไม่ทั่วนี่นะ
จังเปลือกถั่วเหลืองเนาะ
แบบ คล้ายๆอันเดียวกัน
ถั่วเขียวลง
เขียว
ฮ้อนแฮงพี่น้อง
อ่อนค่ะ
คอยได้ละคอยยางได้ลูก
หยุดตอนเหอหยุด
เสียงเสียงฟ้าบ่
พี่เพิ่นอยู่ทางอังกฤษเนาะค่ะเพิ่นกายให้เจ้าเสริมเป็นสะพานบุญให้เมาของหวานถุงละ10 บาท100ถุงค่ะเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท จ้ะเจ้าเสริมกับสีน้ำไปแจกกับพร้อมกับไอ้มกปลาของพี่เนาะพี่ท่านหนึ่งค่ะมื้อนี้ อันนั้นอีกเรื่อง100มกแต่ทั้งหมดก็ได้150ค่ะถ้าไปแจกแท้ๆก็สิ140พี่ดอกนะแม่เนาะ
เสียง
จ้า
140ซะเอา
ให้ยายนำ
เพราะว่าไอ้ ย้ายไอ้แม่พันธุ์เพิ่นไม่เฮ็ดซอยน้ำค่ะ ก็เลยแจกเพิ่นไปน้ำอีกนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งหมดน่ะมันนั่นหลายอยู่ เสเบิ่งน้อง เบิ่งน้องสิตกตะของนะ เพิ่นก็อยากข้ามไปหั่นละที่ไปข้ามสะพาน งามนี่มือเนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้า
มึงดูปุ่นอ่ะ
<laughs>
สีสวยมือเนี่ย
สีสวย
สีสวยมากเลย
มัดนะครับคนหนึ่งมัด <laughs> โอ้ยเสียเสียบนะครับ
<laughs> เสียบ
สีงามดี
ว่าแม่เป็นแต่เสียบแต่เสียบอีหลีเนาะแม่เนาะ
จ้า
หวานหอมมือเนี่ย
หอม
หอมใบเตยน้ำแล้วก็ข้าวโพดไหม
หอมเตย กับข้าวก็หลายจ้า
ข้าวอีก
ข้าวก็หลายมัน
ข้าวกระไร
ซึ่งเทียบ่มีกับข้าวเด้ เทียบ่มีกับข้าว
ข้าวเพราะสุกทันกับบริมีบักข้าว
ใส่ <laughs>
งามนี่มือเนี่ย สีสวยเลยเฮงมาเข้ากับกะทิน่ะเธอเฮงงาม ดู สวยสวย ข้าวกระไรข้าวโพดกระไรมือเนี่ย ข้าวโพดกระไส้แบบพัดถาดหนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็สิได้มัดแน่ๆนี่มัดแบบนั่นไปเลย มันค่อยบ๊อบแวบนะ คันแวบแล้วบ่อยากหยิบเลยที่เหนือ สวยมากเลยมือนี้ เดี๋ยวจะเสริมกับสิตัดไปก่อนเด้อค่ะ
จ้า
ได้เครื่องทางแล้วครับพี่น้อง
เครื่องทางค่ะกับตาละ50เด้อพี่น้อง ตาละ50
ใช่ครับมัดไปเรื่อยๆกันครับ
อีก50เป็นอย่างค่ะ
นี่พี่น้อง
อีก7ถุงพี่น้อง
เฮ็ดเพื่อไปแล้วครับนี่
เกลือเลย เฮ็ดใส่น้ำกันเลยพี่น้อง เต็มถุง คุณนะค่ะ <laughs> เจ็บเด้พี่น้องคุณนะวัวรัวเบิ้งในเนี่ยเดี๋ยวในหมอน่ะ ยังเหลือแคนคุณภาพให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย
แขนแล้วค่ะ
คุณนะมึงดูค่ะ
แขนแล้วจ้า
วัวรัว อีก6ถุง นี่อีก5ถุงก็เป็นครบค่ะ100ถุง คุณนะมันก็เต็ม <laughs> เต็มถุงปูรู 95 96 96 เอาไปให้ไปย่าไปให้ตาน่ะ
เออตาก็ยัง
3คนอ่ะ3ถุง เอาไปหยิบไป3 ถุงแจกพร้อมค่ะ
เอามาน้ำหวาน เอาน้ำหวาน
<laughs> แจกไปตะนาพี่เราไปจะกลับบ้านแล้ว
ตาน้ำหวานก็
อาน้ำหวานครับบุตรเนือง
3 ถุงเหรอ
อันไปย่าไปแจกค่ะ
ไปครับ พยาให้ตายเลย3ถุง
จ้า
ครับ นี่ครับ
แจกไปตะนาเลยค่ะ แม่พันกับมาสีมเสียบบ้า เสียบอีหลีค่ะ
ไถนาทำกันครับ23หลัง
ตามหลังนี่แหละค่ะ ตามหลัง แซ่บเมื่อทุกคนล่ะเฮียกับแซ่บหลาย
เสียเป็นผู้เดียว2ถ้วยป่ะ
ไหนหูดำกับแซ่บหลาย มื้อนี้หอมหวานชื่นใจเด้
ใส่เตยแซ่บจ้ะ
ได้เตย
กินหอมดี
ร้อยก็ถุงอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขากับปริมาณเนี่ยนี่เนี่ยคือยุดของวันน่ะ
โอ้นางตากแดดจะทำไง
<laughs> ตากแดดอะ
เอาลามาแกะให้แม่ลูกแกะหมอให้แม่เด้อ
กะทิกับพอดีกัน ผุนได้หลายค่ะพี่น้อง110ก็ถุงอยู่ดอกค่ะ
โอ้มันนี่สมส่วนกันนี้เนาะข้าวก็เหลือคอน
พอดี
โอ้โห เอาเบี้ยวลงน้ำน้ำหรือเปล่า
<laughs> เป็นน้ำอยู่ <laughs> 103ถุงไปแล้วค่ะเนี่ย ปึ๊บอ้าว โอ้เนี่ยพี่น้องมือเนี่ยค่ะจุใจดีใจอยู่ดอกตะเวนยังอยู่สูงแน่อยู่หาพี่น้องไปตะเวนมือเนี่ย
เดี๋ยวเป็นบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับ
ค่ะชมบรรยากาศน้ำกันเนาะค่ะ
ว่าเขาไปชมบรรยากาศจนแล้ว เพราะ
ส่วนไรกับคำส่วนสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะให้ปริมาณหลาย นี่ไม่ได้นับแล้วล่ะเอา นี่100ถุง100ที่หา ถุง105ค่ะ
จงไว้กินกัน
105ถุงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ทั้งหมดก็105ถุงก็คนก็ไปกินน้ำแน่พอดีกับกะทิกับพอดีกันค่ะ
จ้า
ทั้งหมดก็105ถุงค่ะนี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเอาใส่น้ำกันนี่ก็ได้ดอกค่ะ นี่สองกระตาค่ะทั้งหมดก็เฮ็ดไป105ถุงนะค่ะมื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะจ้
ครับ
พี่ณัฐการเพอร์รี่เนาะค่ะทางอังกฤษเนาะค่ะเหมาทั้งหมด100ถุงเนาะค่ะรู้สึกกันจะได้เป็นสะพานบุญออกไปแจกให้พี่น้องที่บ้านเขาเนาะค่ะได้ชิมของอร่อยอร่อยน้ำกันมื้อนี้ก็จะมี
า ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า ถุงละ 10 บาท
ของหวานนะคะพี่เพิ่นเหมาเนาะค่ะ100ถุงค่ะอีกท่านหนึ่งเพิ่นก็เหมาหมกปลาอีก100หมกแต่ว่าจะเสริมเฮ็ด150หมกเลยค่ะมื้อนี้ชดให้กับพี่ไอ ตาทั้งสวีเดนพร้อมเนาะค่ะกราบขอบพระคุณทั้งสามท่านเลยเด้อ
ครับ
ขอบพระคุณนะจ้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปสักนิดเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะอร่อยสูตรของหวานสไตล์สาวเฉิ่มกับแม่นี่แหละค่ะให้กันง่ายๆ แต่ว่ากระแสบเนาะค่ะการันตีละค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มาชิมให้พร้อมค่ะจังได้ก็เอาไว้สักนิดเนาะค่ะ
จ้า
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดีครั
ะ
า
บ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ